อะไรก็ไม่รู้นะครับ นะฮะนายพลของทหารอากาศนะครับขอบคุณมากครับน้องนะ เที่ยวนี้กองทัพอากาศได้แสดงแสนยานุภาพ นะครับได้เต็มกำลัง นะครับและชาวบ้านจะไม่ขัดข้องเลยท่านจะซื้อ F เอฟ สาม อะไร เอฟ สามสิบห้า F อะไรอย่างเงี้ยนะครับรัฐบาลก็ไม่ขัดข้องนะครับ แสดงประสิทธิภาพเครื่องบินรบให้ เขมรมันดูนะครับในสงครามขี้แตกครั้งนี้นะฮะ ผมเองก็เพื่อนที่เรียนชั้นเดียวกัน พลอากาศเอกวัฒนมณีในก็ได้เป็นแค่รองผู้จัดการทหารอากาศนะครับแล้วก็เกษียณมาแล้วนะครับไอ้ยักษ์เนี่ยนะฮะ ขอบคุณน้องครับที่เข้ามาดูแถมมากดของขวัญให้กำลังใจอะไร ผมอ่านชื่อน้องไม่เห็นนะครับขอบคุณมากนะครับ เขาจะได้รู้ว่ามีเครื่องบินรบไว้ทำไมไงเรามี เอฟ สิบหก เอฟ ห้า อี F อะไร เอฟ สามสิบห้า อะไรเนี่ยเขาจะได้ไม่ขัดข้อง นะครับ เขาจะได้ไม่ขัดข้อง มันมีโอกาสกระทบกระทั่งกันได้ตลอดเวลาแล้วครับกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ ไอ้ไอ้ไอ้หลุมหลบภัยของเด็กนักเรียนเนี่ยด้วยความเป็นห่วงจริงๆนะเกิดมันปุ้งปั้งเข้ามาแล้วเนี่ย อ๋อชื่อท่านพล อากาศ เดี๋ยวนะ ประธานโทษมันนั่นแป๊บ พลอากาศตรีไพฑูรย์อ๋อไพฑูรย์ขอบคุณครับไพฑูรย์พลอากาศตรีไพฑูรย์นะครับ เป็นนายพลของกองทัพอากาศนะครับ ไพฑูรย์พี่เรวัตขอบคุณนะ ครับ หลุมหลบภัยเนี่ยเอายางรถยนต์ไปก่อนเลยนะ นะครับ รีบทำซะรีบทำซะนะครับก่อนวันที่สิบสอง สิบสามเนี่ยรีบทำซะนะครับเอาไปวาง เอาไปวางนะครับเอาไปวาง อย่างน้อยสองเส้นคู่กันนะวางล้อมเด็กก่อนให้เด็กมันวิ่งเข้าไปในท่อเนี่ยวางสูงให้มาถึงท่อนะครับ สองเส้นสามเส้นนะครับแล้วเอาดินใส่เข้าไป ดินใส่เข้าไปหมดภารกิจแล้วก็ไม่เป็นไร จะปลูกต้นไม้ได้ครับปลูกต้นไม้ได้ ปลูกต้นไม้ได้เลยนะครับถ้าปลูกต้นอื่นมันไม่ได้ไปรดน้ำอะไรก็ปลูกต้นตะขบแม่นไปเลยนะครับให้ร่มให้เงา พอมีเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเนื้อต้นตะขบก็ใหญ่ให้ร่มเงาเด็กก็ไปอยู่กัน นะครับไม่มีอะไรกินก็เก็บลูกตะขบกินยังได้เลยนะครับ มันจะได้ยึดดินที่อยู่ในยางรถยนต์น่ะให้จับแน่นไปกับพื้นนะครับอันนี้เป็นบังเกอร์ เป็นบังเกอร์นะครับทำเลยปลูกต้นตะขบเลยครับที่ลานโรงเรียนคุณน่ะ ที่จะเอาชาวบ้านไปอพยพเนี่ยต้นตะขบปลูกไปแล้วไม่ตายครับไม่ต้องไปรดนงรดน้ำมันหน้าฝนอย่างเงี้ยนะครับ ปีเดียวแม่งก็ต้นใหญ่แล้วนะครับ เด็กก็ไปหลบตรงนั้นมันก็